สงสัยแกจะเก็บกดและอดทนมานานแล้วสำหรับรอยคีนหลังจากผลงานของเอริค เทน ฮากและลูกทีมยังไม่กระเตื้องขึ้นเลยมีแต่ความกระท่อนกระแท่นล่าสุดแกเลยออกมาสับเละเทะส่วนจะเละขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปแต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับช่วงนี้แกน่าจะไปกินรังต่อรังแตนมาแน่นอนสำหรับตำนานกัปตันทีมของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างรอยคีนที่ล่าสุดออกมาสับเอริค เทน ฮากแบบเละเทะเนื่องจากผลงานในสนามที่ยัง 3 วันดี 4 วันไข้อยู่โดยหลังจบเกมที่แมนยูเอาชนะวีแกนไป 2-0 ในศึก FA ครับรอยคีนก็เดือดใส่เทนฮากเพราะเขามองไม่เห็นสัญญาณอะไรเลยว่าแมนยูจะเล่นด้วยฟอร์มที่ดีขึ้นหลังจากนี้โดยคีนบอกว่าไม่นะผมไม่เห็นอะไรเลยที่มันจะทำให้ทีมดีขึ้นผมคิดว่านี่คือปัญหาของยูไนเต็ดผู้จัดการทีมพูดคำว่าโปรเจกต์มันอาจจะหมายความว่าเขาจะหายไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหรือเปล่าโปรเจกต์เป็นคำที่น่ากลัวนะผมไม่เห็นอะไรจากยูไนเต็ดในเกมนี้เลยและผมก็ไม่เห็นอะไรตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยพวกเขาผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วก็เจอการจับฉลากที่ง่ายในรอบหน้าแต่คุณจำเป็นต้องมีระดับฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านี้กับโอกาสที่พวกเขาสร้างขึ้นมาในคืนนี้นั้นคุณคาดหวังเสมอว่าทีมจะยิงประตูได้มากกว่านี้อีกถัดมาคือจังหวะที่แกรี่เนวิลอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของมิเกลอาร์เตต้าที่ในช่วงนี้กำลังทำผลงานได้ย่ำแย่กับอาร์เซนอลแต่กลับไม่โดนแรงกดดันหรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์เลยสักนิดซึ่งแตกต่างจากเอริค เทน ฮากโดยเนวิลบอกเอาไว้ว่าอาร์เซนอลพวกเขาไม่ชนะใครเลยมา4นัดติดต่อกันแล้วและยังแพ้ไปถึง3นัดแต่ก็ไม่มีแรงกดดันหรือไม่มีใครตำหนิอาร์เตต้าเลยในขณะที่เอริค เทน ฮากเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ทุกคนพร้อมใจกันเล่นงานเขามันค่อนข้างที่จะไม่แฟร์นะสำหรับเทนฮากแถมเขายังมีนักเตะบาดเจ็บสะสมเป็นจำนวนมากอีกด้วยก็เลยทำให้รอยคีนตอบกลับไปแบบโดนใจเด็กผีว่าฟังนะแกรี่อะไรคือความแตกต่างของเรื่องนี้รู้ไหมรูปแบบการเล่นไงเพื่อนอาร์เซนอลมีระบบทีมที่ชัดเจนแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อมองจากภาพรวมแล้วอะไรคือทีมยูไนเต็ดรวบรวมนักเตะความสามารถเฉพาะตัวสูงเอาไว้เยอะมากแต่เหมือนไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันต่างคนต่างเล่นในขณะที่อาร์เตต้านั้นสร้างระบบเอาไว้ชัดเจนแต่ถ้าอาร์เตต้าไม่ชนะหลังจากนี้อีกสัก 4-5 นัดแฟนบอลของพวกเขาก็จะออกมากดดันเองนั่นแหละ แรงเพื่อก็ชัดเจนสำหรับรอยคีนนะพูดตรงจุดพูดตรงประเด็นจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนี้มาเนี่ยเรายังไม่เข้าใจเลยว่าเอริค เทน ฮากอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นแบบไหนกันแน่อยากให้นักเตะภายในทีมเนี่ยเล่นยังไงกันแน่แล้ว 11 ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเข้าใจได้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่บางคนมันก็ไม่ได้เจ็บก็ให้มันเป็นสำรองบางคนมันก็ไม่ได้ถนัดตรงนั้นก็ให้มันไปเล่นอยู่นั่นแหละเนี่ยเทนฮากมันเลยไม่ชัดเจนสักทีแล้วผลงานมันจะดีขึ้นได้ยังไงอ่ะถูกต้องไหมซึ่งมันแตกต่างจากมิเกลอาร์เตต้าแบบชัดเจนเลยนะอาร์เตต้าเนี่ยมีนักเตะ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเขาอยู่แล้วถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ล้าจริงๆเขาไม่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นรูปแบบการต่อบอลเกมรับอะไรเอ่ยก็ชัดเจนเล่นแบบนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วแถมการแก้เกมก็ยังดีกว่าทางฝั่งของเอริค เทน ฮากซะด้วยซ้ำแล้วแบบนี้แฟนบอลเขาจะกดดันทำไมเล่าเขาจะวิจารณ์กันทำไมถูกต้องไหมเป็นยังไงเด็กผีฟังรอยคีนพูดถึงเอริค เทน ฮากแล้วก็นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ